จากที่เคยไปโรงพยาบาลแล้วเริ่มมีแผลนะคะอันแรกเบาะลมนะคะก็เลยเฮ็ดให้แผลนั่นหายไปแล้วตอนนี้บ่มีแผลอีกเลย ก็ดีนะคะเฮ็ดให้บ่มีแผลกดทับนะคะเรื่องเสลดนี่แต่ก่อนนั่น เป็นหลายหอบกันแต่โรงพยาบาลนะคะแต่กี้ <laughs> บาดที่นี่พอได้ต้นนี้มาก็เลยพากันเฮ็ดเองนะคะพ่อตาก็บ่ได้เคลื่อนย้ายหลายเพิ่นก็เลยรู้สึกว่าเสลดตอนนี้บ่มีแล้วค่ะก็รู้สึกดีขึ้นเลยจากแรกๆนี่เมื่อยเดิกดื่นจังซี่นะคะหอบกันไปโรงพยาบาลนะคะบัดนี้พอรู้สึกว่าเฮาวัดออกซิเจนวัดหยังในร่างกายเพิ่นแล้วรู้สึกว่าถ้า บ่ดีบ่หยังจังซี่ปุ๊บก็เสียบเลยนะคะก็ทันท่วงทีนะคะ เป็นรักษาแบบเบื้องต้นได้ทันท่วงทีเป็นเหตุให้ อาการเพิ่นน่ะดีขึ้นเลยนะคะคุณหมอจากเคยแบบกังวลแห้งก็คลายกังวลลงหลายเลยนะคะโอ้ยดีหลายค่ะอยากขอบคุณแห้งๆเลยค่ะที่แบบว่าตั้งแต่ได้อุปกรณ์พวกนี้มานี่รู้สึกว่าเบาใจลงแบบว่า เฮาบ่ได้กังวลบ่ได้อิหยังหลายนะคะแบบว่าเกิดเหตุอิหยังก็โทรถามคุณหมอถามอสม.เพิ่นก็มีมาเบิ่งทันทีได้เลยค่ะสำหรับเคสของ พ่อตานี่ถือว่าเพียงพอค่ะ เป็นการที่แบบว่า เฮ็ดหยังแบบว่าเพียงพอเลยบ่ได้อยากได้หยังอีกแล้วนะคะถือว่าดีเลยค่ะ <laughs> ค่ะ
ค่ะต้องถือว่าโครงการของ ที่กองทุนฟื้นฟูสนับสนุนศูนย์สาธิตและยืมคืนอุปกรณ์เครื่องช่วยทางการแพทย์ที่สำคัญนี้เป็นโครงการที่สำคัญมากๆที่ทำให้คนไข้สามารถกลับไปดูแลตัวเองที่บ้านได้นะคะซึ่งแนวโน้ม ในกลุ่มของผู้สูงอายุอนาคตต่อไปก็มีเพิ่มขึ้นเรื่อยๆจะทำให้ผู้สูงอายุในกลุ่มนี้ติดเตียงหรือไม่สามารถช่วยเหลือตัวเองได้โดยเฉพาะบ้านเราผู้ด้อยโอกาสที่ไม่มีเงินซื้ออุปกรณ์เครื่องช่วยชีวิตที่สำคัญจำเป็นเหล่านี้ได้ยืมไปใช้ค่ะ ดีมากๆค่ะต้องยอมรับว่ากองทุนนี้ช่วยได้เยอะในด้านสาธารณสุขค่ะ